สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้อง พบกันในวันนี้วันพุธที่ 15 มิถุนายน 2022 วันนี้ยังคงอยู่ใน บท ข้าแต่พระบิดา ซึ่ง นักบุญซีเปรียนพระสังฆราชมณสักขีได้บรรยายไว้นะครับวันนี้ก็เป็นตอนที่2นะครับ ในต่อจากคราวที่แล้วนะครับในหัวข้อเดียวกันก็บอกว่าคำภาวนาควรจะแสดงออกทั้งในกิจการและวาจานะครับก็ ท่านบรรยายไว้ก็บอกว่า พระเป็นเจ้าได้ทรงสอนให้เราภาวนา มิใช่ด้วยวาจาเท่านั้นแต่พระองค์ทรงปฏิบัติเองด้วย พระองค์ทรงสอนด้วยพระฉบับของพระองค์บ่อยครั้งที่พระองค์อธิษฐานภาวนาเพื่อเราในพระคัมภีร์ ยังกล่าวอีกว่าพระองค์เสด็จไปยังภูเขา เพื่ออธิษฐานภาวนาและพระองค์ได้ทรง ล่วงเวลาตลอดคืนเพื่ออธิษฐานภาวนาถึงพระเป็นเจ้า พระเยซูเจ้าผู้ปราศจากบาปพระองค์ภาวนาเพื่อพระองค์เองหรือ หาไม่ได้ พระองค์ภาวนาวอนขอแทนเรา พระองค์ได้แสดงแก่เปโตรว่านี่แน่ซาตานได้ขอให้ร่อนเจ้าเหมือน ข้าวสาลีแต่เราได้อธิษฐานภาวนาเพื่อเจ้าอย่าให้เจ้าขาดความเชื่อต่อมาพระองค์ยังได้ภาวนาถึงพระ บิดาเพื่อทุกคน ข้าพเจ้ามิได้ทูลขอสำหรับพวกนี้เท่านั้นแต่สำหรับทุกคนที่เชื่อในข้าพเจ้า อาศัยคำเทศนาของเขาเพื่อให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกันดังที่พระองค์พระบิดาเจ้าสถิตในข้าพเจ้าและข้าพเจ้าสถิตในพระองค์ และเพื่อให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกันในเราด้วย พระเป็นเจ้าทรงรักเราพระองค์ทรงพอพระทัยกรุณาต่อเราเพื่อความรอดของเราพระองค์มิได้พอพระทัยแต่เพียงไถ่เราให้รอด ด้วยพระโลหิตของพระองค์เท่านั้นพระองค์ยังทรงอธิษฐานภาวนาเพื่อเราอีกด้วย จงคำนึงถึงความรักที่พระองค์ได้ทรงแสดงเป็นแบบอย่างในคำทูลขอของพระองค์พระบิดา และพระบุตร ทรงเป็นหนึ่งเดียวกันเราก็ดำรงอยู่ในเอกภาพนั้นด้วยครับก็มันชัดเจนในหัวข้อนี้ที่บอกว่าคำภาวนาแสดงออกทั้งในกิจการและวาจาก็คือปกติแล้วคำภาวนาก็คือ คำพูด การ ปฏิสัมพันธ์การพูดออกมาเป็นบทภาวนาเป็นสิ่งที่บางทีก็เขียนไว้อย่างข้าแต่พระบิดาเนี่ยก็สวดเหมือนกันหมดแต่ว่าในเวลาเดียวกัน ก็บอกว่า พระเป็นเจ้าหรือพระเยซูเจ้าสอนให้เราภาวนาเนี่ยพระองค์ไม่ได้สอนเพียงแค่เป็นคำสอนแต่พระองค์ทรงปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างด้วยนะดังนั้นเอง ก็ จึงเป็นคำภาวนาที่เป็นจริงเป็นชีวิตหนึ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสอนนักบุญซีเปรียนได้ยกตัวอย่างใช่ไหมมีหลายครั้งในพระวรสารเราก็ทราบหลายครั้งพระองค์ก็ภาวนาใช่ไหมพระองค์เสด็จขึ้นไปยังภูเขาเพื่ออธิษฐานภาวนาและณที่นั้นก็ทรงใช้เวลาเงียบๆตลอดคืนภาวนาขอพระเป็นเจ้าอธิษฐานถึงพระเป็นเจ้าถึงพระบิดาเจ้า และในเวลาเดียวกัน การภาวนาของพระเยซูเจ้านั้นก็ไม่ใช่ภาวนาเพื่อพระองค์เอง ไม่ใช่แต่ว่าพระองค์ภาวนา เพื่อพวกเราด้วยเพื่อศิษย์ของพระองค์เพื่อบรรดาพระสาวกเพื่อให้เขาเข้มแข็งเพื่อให้เขาสามารถที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคขอพระบิดาเจ้าให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นั้นหมายถึงเขาก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้ากับพระบิดาด้วยนี่คือสิ่งที่พระองค์ทำไม่ได้สอนให้ภาวนาแล้วก็พระองค์ก็อยู่เฉยๆไม่ใช่พระองค์ภาวนาเป็นแบบอย่างแล้วก็ได้ภาวนาเขาจริงๆและในคำสวดของพระองค์ภาวนาของพระองค์ก็ชัดเจนที่พระองค์บอกข้าพเจ้าไม่ได้ทูลขอสำหรับพวกนี้เท่านั้นแต่สำหรับทุกคนทุกคนที่เชื่อในข้าพเจ้า อาศัยคำภาวนาคำเทศนาของเขา เพื่อให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกันดังที่พระองค์พระบิดาเจ้าสถิตในข้าพเจ้าข้าพเจ้าสถิตในพระองค์เพื่อให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกันในเราด้วยนี่คือคำภาวนาที่พระเยซูเจ้าบอกนะอันพระเยซูเจ้า ภาวนาเสมอและก็บ่อยๆเมื่อมีโอกาสเมื่อหลังจากที่ไปเทศนาไปในที่ต่างๆแล้วหลังจากที่กลับมาอยู่กับบรรดาข้าสาวกแล้วพระองค์ก็มักจะ ปลีกตัวไปแล้วก็ภาวนาเพราะนั้นการภาวนาการสวดภาวนาเนี่ยก็คือการ สัมพันธ์ พูดคุย กับพระเป็นเจ้ากับพระบิดาพระเยซูก็ไม่เคยขาดที่จะกระทำสิ่งนี้เป็นแบบอย่างไม่ใช่สอนอย่างเดียวสอนให้ภาวนาอย่างเดียวแต่ว่าทำเป็นแบบอย่างด้วย ฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเรานะครับเราก็ตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า เราก็จะได้รับคำสอนอบรมและบอกเสมอว่าตื่นขึ้นมาเราก็ก่อนอื่นหมดจะทำสิ่งใดก็ภาวนา ขอบคุณพระเจ้าที่เราตื่นขึ้นมาแล้วก็จะมอบถวายวันนี้แด่พระองค์ แล้วก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยความรักด้วยความ ชื่นชมยินดีตามเจตนาตามสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการเนี่ยก็ใช้เวลา 2-3 นาทีต่อตื่นขึ้นมาก่อนที่จะเริ่มวันใหม่นั้นและบางทีก็ในระหว่างวันก็ภาวนาได้นะครับมีเวลาว่างนิดหน่อย3 นาที4 นาทีอะไรก็แล้วแต่ก็สวดภาวนาแล้วก็สรุปก่อนท้ายก่อนที่จะ นอนในแต่ละคืนนั้นเราก็ภาวนาเพราะฉะนั้นชีวิตของเราคือการภาวนาเสมอและการที่เราภาวนาเสมอนั้นเราก็จะสามารถเอาชนะ อุปสรรคการผจญล่อลวงต่างๆได้นะครับฉะนั้นขอพี่น้องทุกคนนะครับมีความสุขกับการเอาใจใส่ที่จะสวดภาวนาที่จะติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้าเพื่อเราจะติดต่อสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องนั้นอย่างดีด้วยความรักด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด